ทุกทุกท่านค่ะวันนี้วันจันทร์นะคะ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมกับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ค่ะ
ประเทศไทยเช้าวันนี้ผมเริ่มเห็นอาการกระจุยกระจายของข่าวพาดหัว
อืม
สื่อหลักๆของประเทศ
ค่ะ
แบ่งเป็นสองกลุ่มแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่ง
อ่า อ่ะสามกลุ่มใหญ่
กลุ่มที่หนึ่งหนีไปเล่นฉีกไปเล่นข่าวอาชญากรรม
ๆอืม
อย่างน่าตั้งข้อสังเกต
ไม่เล่นปรับครม.ละ <laughs> เล่นเป็นข่าวเล็กเล็กลง
กลุ่มที่สองยังปักหลักปักใจอยู่กับข่าวปรับคณะรัฐมนตรี
ใช่ค่ะยังยืนยัน
มีความคืบหน้า
มีความคืบหน้า
กลุ่มที่สาม
ค่ะ
เล่นประเด็นข่าวเศรษฐกิจ
เรื่องใหญ่นะเศรษฐกิจ
กลุ่มที่สามผมตั้งข้อสังเกต
<laughs> ว่า
ผมหยิบเอา Post Today และผมก็หยิบเอากรุงเทพธุรกิจ
หนังสือพิมพ์เศรษฐกิจ
ขึ้นมาเทียบกัน
ค่ะ
ขึ้นมาเทียบกัน
อืม
ข่าวพาดหัวของ Post Today กับข่าวพาดหัวของกรุงเทพธุรกิจมันให้ feeling กับผมมากเหลือเกิน
อืมยังไงคะ
Post Today ตอกย้ำคำให้สัมภาษณ์ในเชิงเปิดใจเล็กๆของหม่อมราชวงศ์ปรียาธรเทวกุลหัวหน้าทีมเศรษฐกิจที่ถูกเสียบทุกวันนะนะ
<laughs> ถูกเขย่าเก้าอี้ทุกวัน
อืมคุณชายอุ๋ยบอกว่าบอกว่าอย่างไร
อืม
คุณคุณชายอุ๋ยบอกว่า
คือค่ะ
ประเทศไทยมีปัญหาเดียวเท่านั้นแหละ
อืม
ประเทศไทยมีปัญหาเดียวเท่านั้นแหละ
ไม่ได้ย่ำแย่อย่างที่หลายคนคิดหรอกอืม
ประเทศไทยไม่ได้ย่ำแย่อย่างที่หลายฝ่ายคิด
อืม
ในภาวะที่เศรษฐกิจโลกตกต่ำอย่างในปัจจุบัน
เศรษฐกิจ ตกต่ำ ค่ะ
เศรษฐกิจประเทศไทยในช่วงหกเดือนแรกครึ่งปีแรกยังสามารถมีโอกาสเติบโตได้ถึง
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะใกล้เคียง สามเปอร์เซ็นต์ สูงกว่า
สูงกว่า
การเติบโตถ้าเทียบดูแล้ว จี ดี พี ของประเทศสิงคโปร์
สูงกว่า จี ดี พี ของสิงคโปร์
ใช่แล้วแต่ปัญหาสำคัญคือ
แต่ปัญหาสำคัญก็คือแต่ปัญหามันอยู่ที่กำลังใจ
ภาคเอกชน
ของภาคเอกชนทั้งในการลงทุนและในการบริโภคหมายความว่าประชาชนไม่มีกำลังใจในการที่จะลงทุนประชาชนก็ไม่กล้าที่จะบริโภค
และการบริโภค อืมอย่างนั้นหรือ
มองไปข้างหน้าไม่เห็นอนาคตไม่มั่นใจไม่แน่ใจ
ก็ประหยัดดีกว่า
หมดกำลังใจก็เก็บเงินไว้ดีกว่า
ประหยัดดีกว่านะคะ
ปัญหาเดียวใช่ไหมครับประเทศไทยวางไว้ก่อนนะครับ
ขาด กำลังใจ
ตัดกลับไปที่กรุงเทพธุรกิจ
ค่ะอืมหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจเหมือนกัน
ตัดกลับไปที่กรุงเทพธุรกิจ
ค่ะ
ข่าวพาดหัวของกรุงเทพธุรกิจ
อืม
ตอกย้ำคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกฉัตรชัยสาริกริยะ
ค่ะ
พลเอกฉัตรชัยสาริกริยะ
อืม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
น่าสนใจ
อืม
เป็นครั้งแรกกระมังหรือน่าจะเป็นครั้งแรกๆกระมังที่พลเอกฉัตรชัยยอมรับว่าสถานการณ์ส่งออกของประเทศปีนี้
ค่ะ อืม
มันเอาไม่อยู่
มันเอาไม่อยู่ต้องมีมาตรการออกมาช่วย
มันเอาคือคือคือเขาพยายามจะระดมมาตรการมาเป็นระยะระยะนะฮะ
แต่มันก็ไม่ไหว
มีสองประเด็น
ใช่ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งนะครับเอาไม่อยู่เริ่มยอมรับว่า ภาวะการส่งออกของประเทศทั้งปี
อืม
มีโอกาสติดลบ
ค่ะ
แต่ยังหวังว่าสารพัดมาตรการจะทำให้มันพลิกกลับมาเป็นบวกได้
โดยเฉพาะ คิว สี่ ไตรมาสสี่ ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ฝากความหวังไว้
คุณหวังได้ไหม
ก็หวังมาหลายไตรมาสแล้วนะ
ประเด็นที่สอง ประเด็นที่สองพลเอกชัดชัยเอ่อชัดชัยพูดถึงเรื่องค่าเงินบาท
ใช่ค่ะ
จำได้ไหมครับ วันที่คุณชัยอุ๋ยไปพูดในที่ประชุมสมาคมนายแบงค์
ค่ะ
นัดที่มีเรื่องกันนะจำได้ใช่ไหม
สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
คุณชัยอุ๋ยประกาศชัดเจน ใช้นโยบายบาทอ่อนในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการส่งออก
การส่งออก ใช่ ต้องการไปช่วยอุ้มการส่งออก
เราจึงเห็นค่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนเป็นลำดับจนกระทั่งใกล้ๆแตะสามสิบห้าบาท
อ่อนลงมาใช่ ใช่แล้วเนี่ยแหละค่ะภาพที่เห็นจริงค่ะ
ใกล้ๆแตะสามสิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่า ข่าวพาดหัวกรุงเทพธุรกิจพลเอกฉัตรชัยบอกว่าไอ้ค่าเงินบาทที่เหมาะสม
ที่มันอ่อนลง
ที่มันเหมาะสมที่มันเอื้อต่อการส่งออกมันควรจะอยู่ที่
อืม
สามสิบสามถึงสามสิบสี่ บาท
ค่ะ อ่ะ แล้วตอนนี้มันอ่อนไปกว่านั้นทำไง อืม
นั่นสิ
<laughs> ทำไงเนี่ย อ่อนไปหรือ หรือยังไง
นั่นสิ
อืม
ผมเริ่มเห็นปัญหาบางประการ
อืม ในทีมเศรษฐกิจเลยไง
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยคุมไม่ได้ทั้งทีม
ค่ะ
ในเชิงทิศทางในเชิงนโยบายยังยังย้อนแย้งกันอยู่
อืม ไม่เป็นไป
เอาแค่ค่าเงินบาทที่มันเอื้อต่อการส่งออก
ก็ยังเห็นไม่ตรงกันอะ
เราเห็นช่องเราเห็นช่องว่างเราเราเห็นความแตกต่างแล้ว
ตัวเลขก็เห็นไม่ตรงกันละ อยู่ในทีมเดียวกันนะ รัฐบาลชุดเดียวกัน
เออก็ว่ากันไป
อืม
ก็ว่ากันไป มากันตรงตรงนี้ดีกว่าถ้าพูดถึงว่าไฮไลท์ของข่าวการเมืองเนี่ย
ค่ะ
ไฮไลท์ของข่าวการเมือง
อืม
ไฮไลท์ของข่าวการเมือง
อยู่ที่ไหนคะ ของคุณดนัย
ต้องจับตาสองสอสองจิ๊กซอการเมืองใหม่
<laughs> อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยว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 เราจะพักไว้ก่อนดีไหม
อืม เก็บเรื่องนี้ไว้ก่อน หรือยังไง
จับตาสองสอสองจิ๊กซอการเมืองใหม่เราจะพักไว้ก่อนนะครับ
อ่าบอกไว้ฟังเท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยวมาตามกันต่อ
ผมถือว่ามันเป็น คือขณะเนี้ย มันเริ่มปรากฏข่าวแล้วล่ะสองสอสองจิ๊กซอการเมืองใหม่ทันทีที่สองสองสอเป็นข่าวสองจิ๊กซอการเมืองใหม่เป็นข่าว มันได้เกิดอาการที่ผมอยากจะเรียกมันว่าสปาซัม ทางการเมืองมันได้เกิดกันโดยทั่วหน้า
อืม
อย่าถามผมว่ามันแปลว่าอะไร
นี่ไงใช้แปลอยู่ <laughs> อธิบายสิ
อาการสปาซัมทางการเมืองมันได้เกิดขึ้นโดยทั่วหน้า
<laughs> อืม
คุณไม่เข้าใจคำว่าสปาซัมเหรอ
แปลสิ หลายคนรอฟังอยู่
เอาไว้ตอนตอนตอนกลางๆท้ายๆแล้วกัน
<laughs> อืม
สลัด สลับตัดกลับมาตรงนี้ดีกว่าไปกันที่
อืม
ผลโพล
อ่าผลโพลนะคะ มีหลายสำนักโดยเฉพาะสองสำนักใหญ่นะคะ ทั้งนิด้านะคะ แล้วก็สวนดุสิตโพลที่ออกมาพูดถึงเรื่องการปรับครม.ด้วย
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีผลโพลอยู่สองสำนักใหญ่ๆที่สังคมหยิบฉวยอ้างอิงกันนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
สำนักที่หนึ่งก็คือสำนักนิด้าโพล
ใช่ค่ะ
ของสถาบันนิด้า
ใช่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
สำนักที่สองก็คือ
สำนักของสวนดุสิตโพลอันนี้คุ้นเคยกันอยู่นะคะ
นะครับ
อืม
เราจะเริ่มเราจะเริ่มทีนี้ทีนี้ทั้งสองโพลเนี่ยที่ออกมามันสอดคล้องกันอยู่ประการหนึ่ง
อืม
หนึ่งประชาชนตอบรับการปรับคณะรัฐมนตรี
อันนี้ชัดเจนนะ
สองประชาชน หนุนให้ปรับ สามกระทรวงหกรัฐมนตรียี่
อืม
เราจะไปกันทีละสำนักเราจะไปกันที่สำนักนิด้าก่อน
ใช่ค่ะ ไปดูที่นิด้าโพลกันก่อนนะคะ กับโพลสำรวจที่ทำออกมานะคะ ครั้งล่าสุดค่ะ
คือนิด้าโพลเนี่ย นิด้าโพลเนี่ย ตั้งประเด็นไปถามประชาชน
ค่ะ
ว่า ได้เวลาปรับคณะรัฐมนตรีแล้วหรือยัง
ได้รับ ใช่ค่ะ
คิดอย่างไร
คิดอย่างไรนะคะ
คำตอบก็คือคือคือจริงๆนะไฮไลท์ของผลของผลโพลจากนิด้าโพลเนี่ยมีอยู่สามประเด็นด้วยกันประเด็นที่หนึ่ง
ใช่ค่ะมีสามประเด็นหลักๆนะคะ
ควรปรับครม.แล้วหรือยัง
ใช่ ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับปรับครม.นะคะ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ด้วยเลย
ควรปรับใคร
อืม อันนี้ก็ระบุมาเลยนะคะ เป็นตำแหน่งไหนกระทรวงไหน
และ ถ้าเขาจะเอาอดีตนักการเมืองเข้ามาร่วมครม.
รัฐบาลด้วย
ประยุทธ์สอง
เห็นด้วยหรือไม่ใช่ค่ะ
คิดอย่างไร ไปกันที่
ไปกันที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวิชาเป้าอารีนะคะ เป็นผู้อำนวยการนิดาโพลนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สุวิชาคะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับผมเข้าใจว่าไฮไลท์ของผลโพลในส่วนของนิดาโพลนั้นนะครับ
ครับ
มันมีแค่สามประเด็นเท่านั้นเองไปถามว่าควรปรับครม.แล้วหรือยัง
ครับ
ควรปรับใครถ้าเขาจะเอาอดีตนักการเมืองเอานักเลือกตั้งอาชีพในอดีตนั้นย้อนกลับมาร่วมครม.ประยุทธ์สองคิดเห็นอย่างไรเข้าใจว่า ไฮไลท์มีแค่สามประเด็นเนี่ยนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่ะประเด็นที่หนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ประเด็นที่หนึ่งเรื่อง ได้เวลาปรับครม.แล้วหรือยังเข้าใจว่าส่วนใหญ่เห็นควร ให้ปรับใช่ไหมครับ
ครับ คือ คือคืออย่างนี้ครับเอ่อ
เสียงส่วนใหญ่
ในประเด็นที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ผมก็มองดูว่า โอเค ตอนนี้เนี่ย กระแสเนี่ยมันมี มีพอสมควรแล้ว
ค่ะ
ครับ
จริงๆประเด็นนี้เราเคยถามแล้วเมื่อหกเดือนก่อน
เมื่อหก
อืม
เมื่อตอนเดือนกุมภาตอน
เดือนก่อนแล้วฮะ
กลุ่ม
ตอนหกเดือนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
นะครับ เราเคยถามแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อเมื่อ
อืม
ตอน
กุมภาห้าแปดนะอาจารย์
ถูกต้องครับ ตอนนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ย คนส่วนใหญ่บอกว่าไม่อย่าปรับเลย อย่าเพิ่งรีบปรับ
อืม
อืม
ยังไม่เห็นด้วยตอนนั้นยังไม่เห็นด้วย
นะครับคนส่วนใหญ่ คนยังไม่เห็นด้วย เพราะเห็นว่าเพิ่งหกเดือนเองยังไม่เท่าไหร่เลย เพิ่งหลุดช่วงน้ำผึ้งพระจันทร์มาหยก
ค่ะ
อืมอืมครับ
ๆนะครับอ่ะ
ครับ
ที่พอถึงตอนนี้ปั๊บเนี่ยกระแสมันแรง
กระแส
อืม
กระแสมันแรงและอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจต่างๆ
แรง
ที่คนเริ่มรู้สึกว่ามันต้องการเปลี่ยนแปลงบ้าง
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ผมว่าอ่ะงั้นลองดูซิว่าคนไทยเนี่ย มองยังไงบ้างเกี่ยวเรื่องการปรับครม.ครั้งนี้
ก็ไปถามใหม่อืม
นะครับ
ค่ะกลับมาถามรอบล่าสุด
ก็ไปถามใหม่อีกรอบนึง
อืม
อืม
ครับผมก็บอกออกมาก็บอกว่าโอเคคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็บอกว่าถึงคุณปรับแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็น้อยกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะ
อืมเหรอฮะ
อืม
เปอร์เซ็นต์ผมตั้งใจว่าผมคิดว่ามันน่าจะเกินสักห้าสิบกว่าถึงหกสิบ
ค่ะ
ปรากฏว่า
แต่เปอร์เซ็นต์มันอยู่เพียงแค่สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยังไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเมื่อเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของคนที่ไม่ต้องการปรับเนี่ยอยู่ที่สี่สิบเอ็ดซึ่งมันห่างกันอยู่ประมาณ
ยังไม่ถึงครึ่ง อืม
หกเปอร์เซ็นต์ เองอะ
ซึ่งน้อย
เหรอฮะ
นะครับใน
ด้วย
ในหลายคนที่ไม่แน่ใจตั้งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เหรอฮะ โอ้ฮะ
นะครับ
แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าเห็นควรปรับแค่สี่สิบเจ็ด
ฉะนั้น
ไม่ถึงครึ่ง
ใช่ครับ
ไม่เห็นควร ปรับนะครับสูงถึงสี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะก้ำกึ่งนะฮะ
สี่สิบเอ็ด ครับผม
ต่างกันน้อยมาก
ครับผม
หกเปอร์เซ็นต์
ในทางสถิตินี่ถือว่ามันก้ำกึ่ง
มันถือว่าก้ำกึ่งนะถือว่ามันห่างกันประเภทเรียกว่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์แซงที่การมีสิทธิ์แซงมันก็แซงตรงตรงไอ้พวกที่
อืม
ยังไม่ตัดสินใจ
ไม่ระบุไม่แน่ใจอ่ะไอ้สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายนี่แหละ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ว่าจริงๆไอ้สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายจริงๆแล้วในใจเขาคิดอะไร
เออ อยู่ในปรับหรือไม่ปรับใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับแต่ทีนี้
อืม
คนกลุ่มนี้อาจจะเป็นคนประเภทบอกเอออยากปรับก็ปรับไม่อยากปรับก็ไม่ต้องปรับผมไม่รู้หรอกใครอยากทำอะไรก็ทำแล้วกัน
ครับ
อืม
เป็นคนประเภทนี้ก็อ่าโอเค
ครับ
ผลก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้
ครับ
ทีนี้ในใน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็แตกเป็นสามกลุ่มออกมา
อืม
อืมครับ
นะครับกลุ่มตั้งแต่ว่าคนที่มองว่าควรปรับรัฐมนตรีสายเศรษฐกิจก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็สูงสุดหน่อยนะครับถัดมา
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับผม
น่ะนะครับ
ปรับสายเศรษฐรัฐมนตรีสายเศรษฐกิจ
ครับผม
ปรับเฉพาะสายเศรษฐกิจอ่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ครับคนกลุ่มนี้ก็จะมองเฉพาะสายเศรษฐกิจ กลุ่มถัดมาก็จะมองว่ากระทรวงกระทรวงไหนก็ได้ที่มันทำงานไม่มีไม่มีผลงานน่ะ
อืม อืม
ก็คือ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
เออก้ำกึ่งนะก้ำกึ่งนะ
ก็ใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันนะคะไม่ต่างกัน
ก้ำกึ่งนะ
ใช่ครับ
เท่าไหร่
พอมาอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าไหนๆจะปรับแล้วก็โละมันทิ้งให้หมดแล้วเริ่มต้นกันใหม่ก็คือ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ปรับทั้งคณะ
โอ้โห
ยกชุด
อ่า
อืม
ทวนอีกครั้งทวนอีกครั้งโละมาเลยทั้งครม.
ยกชุดเลย ครับผม โละมันเลยแล้วเริ่มกันใหม่
สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า
เอาเฉพาะที่ไม่มีไม่มีผลงานไม่เห็นผลงาน สิบหกเปอร์เซ็นต์
สิบหก
เอาเฉพาะสายเศรษฐกิจ
ครับผม
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ในทางสถิตินะฮะดูมันก็ไม่ทิ้งกันขาดนะ
ครับ ไม่ทิ้งกันขาดครับก็
อืม
ที่ผมสนใจ
คือไล่ๆกันมา
ที่ผมสนใจตรงนี้ที่ผมสนใจตรงนี้อาจารย์
ไล่ๆกันมา
ผมสนใจ
ครับผม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ โละทั้งครม.เออ
อืม มันแปลว่ายังไง
เออน่าสนใจนะ
เขาอาจจะมองว่าเขาอาจจะมองว่าครม.นี้จริงๆแล้วมีหลายคนเนี่ยนะครับที่ทำงานยังไม่เข้าตาในขณะที่บางคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในครม.เหมือนเป็นการตอบแทน
อืม
นะครับหรือว่าที่ช่วยเหลือกันมาอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือ
อืม
อืม
เป็นถูกดึงดึงกันมาอย่าลืมว่าการการการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็เป็นการจัดตั้งที่เร่งรีบพอสมควร
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับก็อาจจะไม่สามารถ ดูได้ทั่วนะครับบางคนก็นึกว่านึกว่ามีฝีมือดีพอเข้ามาแล้วเออมันไม่ดีจริงดีว่า
อืม
อืม
บางคนที่ว่ามันไม่น่าจะมีฝีมือเออแต่มันกลับทำได้ดีมันก็มีเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
อย่างบางกระทรวงนี่ก็บางบางกระทรวงที่ผมก็ยอมรับว่าพลิกล็อกเลยเออตอนแรกเข้ามาโอ้จะทำอะไรได้วะพอ
อืม
อืม
อยู่ไปอยู่มาเออคนนี้ไม่เลวเว้ย
เช่น
เออ
ก็มีเหมือนกัน
เช่นเช่น เช่น
ไหนไหนคะ
เช่นอ่ะพูด
เช่นเช่นเช่น
คุณสมบัติ
กันตรงๆเลย
กระทรวงไหน
ตรงนี้
ถ้าตรงๆเลยเช่นกระทรวงยุติธรรม
กระทรวงยุติธรรมอ๋อ
กระทรวงยุติธรรม
พลเอกไพบูลย์เนี่ยตอนเข้ามาแรกๆผมมองว่าจะไหวหรือเอาทหารมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรม
บิ๊กต๊อกกันเหรอฮะ
อืม
อืม
อยู่ไปอยู่มาเออบทบาทท่านไม่เลวเว้ย
อืม
เออ
บทบาทท่านใช้ได้เว้ย
ค่ะ
เออเออเออ
เหมาะสมกับกระทรวงนี้ทีเดียว
อ่ะแล้วกระทรวงไหนที่ผิดหวังที่สุด
ผิดหวังมาก
เอออาจารย์
คือถ้าผิดหวังคือถ้าผิดหวังตั้งแต่แต่งตั้งเข้ามาเลยนะ
อืม ค่ะ
อืม
นะครับในใจผมเนี่ยคือไม่ไม่เกี่ยวกับผลโพลนะครับ
อ่าฮะฮะ
ค่ะคือ
ในใจผมเนี่ยผมผิดหวังตั้งแต่กระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์
คลังกับพาณิชย์
ค่ะ
ผมผิดหวังตั้งแต่แรกแล้วว่า คือคือกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับคนต้องเอาคนที่ค้าขายเป็นหนัก
อืมไม่ใช่ทหารอ่า
อืม
ไม่ใช่ทหารจริงๆเขาจริงๆแล้วจริงๆแล้วนะครับผมว่า
ต้องคนที่รู้เรื่องค้าขายส่งออกอืม
อืม
พลพลเอกฉัตรชัยเนี่ยควรเป็นรัฐมนตรีพลังงานแล้วเอาดร.ณรงค์ชัยมาเป็นกระทรวงพาณิชย์
อืม
ดร.ณรงค์ชัยขายของเป็น
อืม
อ่ะแล้วคลังล่ะ
ครั้งนึงครับผิดหวังแต่ชื่อมาแล้วครับ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเอาอดีตข้าราชการมาเนี่ย
ใช่ครับมันต้องเอาคนที่แบบคือมองภาพอีกแบบหนึ่งมองที่มันมากกว่าข้าราชการมองอ่ะ
อืม
ในสถานการณ์อย่างนี้มันต้องคิดนอกกรอบได้
ใช่ครับใช่
ถ้าติดกรอบความเป็นอดีตข้าราชการมันมีกรอบจำกัดเยอะ
ถูกต้องครับ
อืม
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพอพอพอทำงานไปจริงๆนี่มันก็อย่างที่คาดนะฮะทำอะไรไม่ออกเหมือนกัน
นะครับ ใช่ครับหรืออย่างหรือ
อืม
ทั้งคลังทั้งพาณิชย์อืม
อย่างบางกระทรวงเนี่ย ครับผมบางกระทรวงเนี่ยก็ก็พลิกล็อกนะที่ผมไม่คิดว่า
อ่าบางกระทรวงไง ค่ะ
เอ่อเขาจะแบบทำงานได้คือไม่ถึงกับดีมากนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว
อืมอืม
กระทรวง
อืม
เช่นกระทรวงพัฒนาสังคม
ไหนคะ อ๋อพ
พลเอกอดุล
อ๋อเหรอ
ม
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
อ่า
พัฒนาสังคม
อยู่ไปอยู่มาเออก็ไม่เลวเหมือนกันฮะ
ก็พอได้
อืม
พอพอได้เหมือนกันคือไม่ถึงกับโดดเด่นมากนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้อ่ะ
แต่ว่าแจกข่าวไม่ค่อยเป็นนะกระทรวง
อืม
อ่าถูกต้องอันนั้นยอมรับว่าแจกข่าวไม่เป็น
เนี้ย แจกข่าวแจกข่าวไม่ค่อยเป็น
แต่ก็ถือว่าแต่ก็ถือว่าถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งอ่ะ
อืม
เหรอฮะ
คือบางทีมันมันมีอะไรแบบมองมันเออมันมันเกิดอาการแบบเฮ้ย บางคนเนี่ยเข้ามาเออคนนี้เหมาะแต่อยู่ไปอยู่ไหม
เอ๊ะ แต่นี่ผลผลโพล
อ่ะเอาอย่างเอาอย่างง่ายๆรองนายกรองนายกครับรองนายกเอ่อ
ค่ะ อ่ารองนายก
เดี๋ยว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 
หม่อมอุ๋ย ครับ
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยกเป็นส่วนๆที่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 แสดงความเห็นตรงนี้เป็นความเห็นส่วนตัวใช่ไหมฮะ
ส่วนตัวนี่ส่วนตัวครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับโพลใช่ไหมคะ
อ่ะส่วนตัวก่อน
กับโพลนะไม่
อ่ะ
อ่ะส่วนตัว
เกี่ยวกับโพล
ส่วนตัวก่อนอ่ะ
ก่อนส่วนตัวก่อน
เอาส่วนตัวก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะทีนี้ไปหม่อมอุ๋ยอ่ะรองนายกอ่ะส่วนตัว
หม่อมอุ๋ยเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วพอเห็นชื่อหม่อมอุ๋ยเข้ามาเป็นรองนายกครั้งแรกผมว่าโอเคก็น่าจะใช้ได้
อืมอืม
อืม
แต่พออยู่มาใกล้ๆปีหนึ่งผมเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะหม่อมอุ๋ย
อืม
หม่อมอุ๋ยคุมอะไรก็ ไม่อยู่อ่ะไม่สามารถที่จะดันได้อ่ะไม่มีอะไรใหม่ๆเลยกลับกลายเป็น
อืม อืม
เดินตาม อะไรล่ะ เดินตามกระทรวงอ่ะ
อืม
อืม
นะครับไม่ไม่
อืม
ไม่สามารถหาแนวทางใหม่ๆที่มันแบบ คือจังหวะนี้แล้วมันต้องการคนที่สามารถ ตีกลองให้ดังได้อ่ะ
อืม
อืมตี
นึกภาพออกใช่ไหมครับ
ค่ะตีกลองให้ดังได้
ตีกลองให้ดังได้อืม
อ่า ตีกลองให้ดังได้อ่ะมันไม่มี
อืม
อืม
คนตีกลองให้ดังได้อ่ะ
อืมตีกลองให้ดังได้
นะครับอันนั้นอันนั้นคือภาพส่วนตัวนะ
อืมอืมอืม
ค่ะอ่ะส่วนตัว
ทีนี้พอถึงโพลพอถึงตัวโพล
อืมอืม อ่ะมาถึงโพล
เออ
มาถึงโพลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
โพลเนี่ย ครับผม
ไปทีละส่วน
อ่ะ
เราเรายังอยู่กับประเด็นแรกนะครับคำถามแรกก็คือได้เวลาปรับครม.หรือยังปรากฏว่า
ครับผมครับ
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นควรปรับ
ครับ
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สิบเอ็ด
เห็นว่ายังไม่ควรปรับ
ยังไม่ต้องปรับ อืม
ไม่มีความเห็น สิบเปอร์เซ็นต์ กลมๆ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ
อืม
กลมๆนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อืม
ในซึ่งซึ่งข้อสังเกตในแง่ของโพลก็คือว่ามันทิ้งกันไม่ขาด แสดงว่ามันยังไม่เกิดฉันทานุมัติยังไม่เกิดมติมหาชนจริงๆระหว่างสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบเอ็ดพูดอย่างนั้นได้
ใช่ครับ เอา
ถือว่ายังไม่เป็นชัดเจนมติ
ไหมครับอาจารย์
เอาเอาเรียกว่ามันเอาเรียกว่ามันยังไม่ขาดดีกว่า
ประชา
ยังไม่ขาด
อืม
แต่ว่ามีมีคนนำแต่ไม่ขาด
มีคนนำแต่ไม่ค่ะ
ยังไม่ขาดโอเค ทีนี้ทีนี้เอาสี่สิบเจ็ดเห็นควรปรับมาคลี่เออยิ่งน่าแปลกใจ
อ่า
เสนอให้โละมันทั้งครม.เลย สิบสามเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ
โละกระทรวงไหนก็ได้ที่มันไม่มีผลงานสิบหกเปอร์เซ็นต์โละ
สิบหก
ครับผมถูกต้องครับ
เฉพาะเศรษฐกิจ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ดังนั้นดังนั้นแสดงว่าในมุมมองของสังคมเนี่ยไม่ได้โยนบาปใส่หม่อมอุ๋ยทั้งหมดทุกเรื่อง
ไม่ครับไม่ครับพอดู
ฟังดูตามนี้นะ
ถ้าดูตามผลโพลที่ออกมาล่าสุดถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูก
อืม
อืมน่าสนใจนะ
ต้องครับคือเป็นเป็นอะไรที่บอกให้ตรงเลยว่า หลายๆอย่างเนี่ยมันพลิกล็อกไปจากที่ ผมคิดไว้แต่ต้น
อืม
อืม
นะครับเพราะอย่าลืมว่า
อืม
เวลาผมเสนอรายชื่อครม.ในข้อสองเนี่ยนะครับ
อือหือ
ว่าว่ามีรายชื่อใครบ้างแล้วให้เขาตอบ
อ่าประเด็น
มา
ว่าพลเอก
ที่สอง
ข้อนี้เลยมา
เชื่อถือไหม
เอาละ
ประเด็นนี้เลย
ควรปรับใครออกอ้าว
นะครับ
อ่าสิบอันดับ
อ่า เวลาเวลาชื่อเรียงลงมานะครับคุณนายครับ
ห้าห้า ห้า
มันจะเรียงจากรองนายกก่อน
สิบอันดับแรกเลยนะฮะ
อ่าครับชื่อแรกเลยที่ที่ผมเสนอถามว่าสมควรถูกปรับไหมคือพลเอกประวิตร
ประวิตร
ถัดมาก็หม่อมอุ๋ยผมเอารองนายกขึ้นก่อน
อืม
อ่าพลเอกประวิตรหม่อมอุ๋
อืม
อ่า
ย
ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าคนถ้าคนที่ถ้าคนที่แบบว่า เอ่ออยากจะตอบแบบ ลุยๆเลยเขาเขาจะไอ้คนแรกๆมันจะโดนก่อน
ใช่
พอ
ค่ะ
ใช่ใช่
หลังๆเบื่อแล้วก็จะไม่ไม่ติ๊กแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่าแต่ผิดคาดครับ
ฮะ
ผิดคาดมากหม่อมอุ๋ยชื่อครับอยู่ท้ายๆเลยครับที่ควรถูกปรับออก
คือ
อ๋อเหรอฮะ
มีคนเสนอให้ปรับออกเนี่ยหม่อมอุ๋ยเนี่ยเพียงยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
อ๋อยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่
เท่านั้นเอง
โอ้โหเออ
ในขณะชื่อชื่อหม่อมอุ๋ยเนี่ยเวลาเสนอเวลาเวลาสัมภาษณ์เก็บข้อมูลเนี่ยชื่อมาเป็นที่สองครับต่อจากพลเอกประวิตร
อยู่ลำดับต้น
อ่าอยู่ต้นๆเอางี้กันอยู่ต้นๆ
ใช่ไหมคะแต่ผล ผลความ
คือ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 ในแบบสอบถามเนี่ยเราไม่ได้ให้เขาเติมคำในช่องว่างแต่เราจะระบุชื่อทั้งครม.ไปเลยเริ่มจากรองนายกทุกคน
ถูกต้องครับ ไล่ทีละคนเลยครับไล่รองนายกมาก่อนเลย
และให้เขาแล้วให้เขาติ๊ก
อืม
แล้วให้เขาบอกว่าเอายังไงกับรองนายกคนนี้
ค่ะ
แต่รองนายกรองนี่เอาไงกับรัฐมนตรีคนนี้
ค่ะ
เอาเอายังไงกับรัฐมนตรีช่วยคนนี้
อืม
ไล่มาทั้งครม.เลยครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าปิยธรสอบผ่าน
สอบก็ก็เรียกว่าไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
คือคือคือมีคนเสนอให้ปลดปิยธรแค่ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
มีคนเสนอให้ให้ออกเนี่ยเพียงแค่ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่อันดับหลังๆเลยครับ
โอ้ย
อ่ะทีนี้ทีนี้
ไม่ติดหนึ่งในสิบอืม
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ห้าอันดับแรกอ่ะ
ไม่ติดเลยครับ ห้าอันดับแรกเนี่ยคืออย่างนี้
ที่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 ยี้ในสายตาประชาชนแล้วเสนอให้ปรับเลยเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
เขาอยากให้ปรับมากที่สุดคือ
อันดับหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นพลเอกฉัตรชัยนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อันดับสองคุณนพดีรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เนี่ย
อ๋อ
อภิ
เจ็ดสิบ
ยกกระทรวงเลย
รดี
แปดเปอร์เซ็นต์
นะรัฐมนตรีว่าการกับช่วยพาณิชย์
อืม
นะครับแล้วถัด
เลย
อืม
มาก็จะเป็นของกระทรวงเกษตรทั้งหมดเลยคือคุณปิติพงษ์เนี่ย
เกษตร
หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วรองด้วยคุณอำนวยเนี่ย หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เท่ากัน
อืม
ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงก่อน
อืม
แล้วแล้วแล้วอ่ะ
นะครับ
อันดับห้าหกแล้วฮะ
ห้าหกเนี่ยก็จะเป็นของกระทรวงการคลังแล้วก็
กระทรวงการคลัง
ก็จะเป็นคุณสมหมายรัฐมนตรีว่าการ
เป็นคุณสมหมายภาษี สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกับคุณวิสุทธ์นะครับที่สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
กับคุณวิสุทธิ์ ศรีสุพรรณ
เท่ากันเลย
ค่ะ
อ๋อฮะ
นะครับ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมทวนนิดหนึ่งเอ่อเรตติ้งที่เห็นควรให้ปลดเอ่อพลเอกฉัตรชัยกับคุณอภิรดีคือปลดรัฐมนตรีพาณิชย์ยกกระทรวงเลยเนี่ยเรตติ้งกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
เอ่อของพลเอกชัยเจ็ดสิบเอ็ดครับของคุณอภิรดีหกสิบแปดครับ
อืม ค่ะ
โอ้ เจ็ดสิบเอ็ด
สูงมาก
หกสิบแปด
ถือว่าสูงครับถือว่าสูงทีเดียว
โอ้โห
อืม
สุดยอด ขณะที่ถ้าถ้าแยกเป็นกระทรวงนะฮะ กระทรวงพาณิชย์ยกกระทรวง
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถัดมาจึงเป็นกระทรวงเกษตร
กระทรวงเกษตร
เกษตรครับผมที่หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
คุณคุณปิติพงศ์
เท่ากัน
หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สองคนเลย
เท่ากัน
เท่ากันทั้งสองคน
ครับผม
เอ่อคุณสมหมาย
ท่าน อ่ะคลัง
คุณสมหมายก็อยู่ที่สี่สิบเอ็ดกับคุณวิสุทธิ์เท่าเทียมกันเลย
โอ้
ค่ะ
นี่คุณสมหมายกับคุณวิสุทธิ์เนี่ยดีใจตายเลยนะเนี่ย
ยังต่ำไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ที่อยากให้ปรับออก
ก็ก็ต่ำกว่ากระทรวงเกษตร
อืม
นะครับต่ำกว่ากระทรวงเกษตรแล้วต่ำกว่ากระทรวงพาณิชย์ผมผมพอตีความได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อ่ะหนึ่ง
ค่ะ
สาเหตุ
นะครับ
ตีความได้ว่า
สาเหตุหนึ่งคือ คือคนเนี่ยส่วนใหญ่เวลาสัมภาษณ์เนี่ยนะครับจะต้องเข้าใจอย่างครับว่าเอ่อไอ้ master ของเราเนี่ยมันเป็นคนทั่วประเทศ
ครับ
มันไม่ใช่คนที่ประเภท เฉพาะคนที่มีการศึกษาแต่เราหมายถึงคนทั่วประเทศทั้งชาวนงชาวนาชาวไร่เกษตรกรกระจายกลุ่มไปหมดเลย
คือกระจายกลุ่มไป ไม่ใช่เฉพาะคนเมืองอืม
อ่า ฉะนั้น
อืม
สิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขานึกในภาพแรกเลยเขาจะนึกถึงเรื่องอะไร สินค้าแพง
ปากท้องไงใกล้ตัว
อืม
ปากท้องครับ
อืม ค่ะ
อืม
สินค้าราคาแพง
อืม
อืม
นะครับขายของเขาเป็นร้านค้าเขาขายอะไรก็ไม่ได้
อืม
ขายของก็แย่ลง
โอ้ ค่ะ
ฉะนั้นแน่นอนรับจำเลยคนแรกเลยในในอุดมคติตรงนี้คือกระทรวง
พาณิชย์
พาณิชย์ครับ
อืม
ปฏิเสธไม่ได้
ปฏิเสธไม่ได้จำเลยที่หนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
เสร็จปั๊บกลุ่มถัดมาซึ่งเป็นกลุ่มประชากรจำนวนใหญ่ในสังคมไทย
ชาวนาไทย
ครับ
คือกลุ่มเกษตรกรกลุ่มชาวนา
อืม
ครับ
ค่ะ
แน่นอนสินค้าราคาเกษตรมันตกต่ำอากาศแห้งแล้งน้ำก็ไม่มีผันน้ำก็มั่วเละเทะไปหมด
อืม
แน่นอนครับจำเลยที่สองหนีไม่พ้นกระทรวงเกษตรครับ
แน่นอน อืม
อืม
นะครับฉะนั้นเช่นพอสองจุดเนี่ยครับคือคนคนจำนวนใหญ่ในสังคม
ครับ ครับ
เพราะเราต้องเข้าใจอย่างว่าแน่นอนครับคนคน
อืม
ส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยคือคนที่ยังยังคนเป็นคนระดับนี้อยู่ทั้งนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเขาก็มองอย่างนี้เฮ้ยพาณิชย์เนี่ย มีปัญหาเกษตรมีปัญหา
ครับ
อืม
จากนั้นแล้วก็ถึงมาถึงที่กระทรวงที่สามว่าจริงๆคลังเนี่ยเพิ่งจะต้องดูภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ไม่สามารถหาแนวทางในการแก้ไขอะไรในภาพรวมได้ด้วย
อืม ไม่
อืม
มันก็เลยตกมาเป็นอันดับสาม
ไม่มีอะไรใหม่อ่า
อ่า
อืม
อ่า
ก็เลยตามลงตามกันลงมานะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับถามว่าครั้งก่อนเลยเนี่ยเมื่อเดือนกพตอนที่ผมสำรวจครั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยผลเป็นไงเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นอย่างนี้ครับแต่ตอนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตอนนั้นเกษตรมาที่หนึ่ง
ครับ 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 ครับ
คุณคุณปิติพงษ์มาที่หนึ่งคุณ
อืม
อำนวยมาที่สองพลเอกฉัตรชัยมาที่สามคุณพิดีมาที่สี่
อืม อืม อืม
คือตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นถามว่าทำไมกระทรวงเกษตรถึงขึ้นอันดับหนึ่งเพราะแน่นอนตอนนั้นคุณปิติพงษ์มีปัญหามากเรื่องการแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตร
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวราคายางราคาสารพัดต่างๆอะ
โอเค
อืม
เห็นภาพ
นะครับนั่นคือนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ถ้าถ้าในการปรับคณะรัฐมนตรีประยุทธ์สอง ถ้ายึดเอาผลโพลนะฮะ
ครับ
เพื่อนนายกต้องไป
<laughs> เพื่อนนายก
เป็นไปได้ครับ
กระทรวงพาณิชย์อ่า
เพื่อนนายกต้องไป แต่แต่เพื่อนนายกจะไม่ไป
อืม
อันนี้ไม่ทราบครับ อันนี้ไม่ทราบ
เพื่อนนายกจะไม่ไป
อ่ะมาที่ข้อหนึ่ง
อ่าคำถามที่สามคำถามที่สามเมื่อถามว่าเอ๊ะถ้าเขาจะเอา นักเลือกตั้งอาชีพเอาอดีตนักการเมืองเข้ามาร่วมครม.ประยุทธ์สองเนี่ยชาวบ้านเห็นอย่างไร
อืม
เออตรงนี้น่าสนใจว่าอย่างไรครับอาจารย์
ข้อนี้
ค่ะผลเป็นไงคะ
ข้อข้อนี้นะครับ ข้อนี้นะครับ บอกกันตรงๆนะครับ ว่าก็เป็นอีกข้อหนึ่งซึ่งมันมันมันไม่ตรงกับที่คนทำโพลคิดไว้
อืม ผิดคาด อ๋อผิดคาดอืม
อืมผิดคาด
เพราะผมดูจากคอมเมนต์จากในหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆ ส่วนใหญ่ก็เกิดความรู้สึกเหมือนกับบอกว่าเราจะเอานักการเมืองเข้ามาร่วมรัฐบาลทำไม
อืม
อืม
แต่พอลงไปถามแล้วเนี่ย
อืม
คนกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มจำคน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลับบอกว่าเห็นด้วยครับ
สี่สิบเอ็ดเหรอฮะ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด ครับ สี่สิบเจ็ด ครับ
เออสี่เจ็ดนะฮะสี่สิบเจ็ดนะฮะเห็น
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับผม
ด้วย
เห็นด้วย
อืม
โอเคโอ้
แล้วคน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่เห็นด้วย ซึ่งกลับกลายว่าคนเนี่ยเห็นด้วยมากกว่า
อืม อืม
ถามว่าถามว่าเกิดจากอะไรขึ้นเกิดจากอะไร
อืม
นะครับ ผมก็อาจจะตีความได้อย่างนี้ว่า อย่าลืมว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้เกิดจากคนที่คนกลุ่มไหน เกิดจากกลุ่มคนที่เห็นว่าสมควรมีการปรับครม.
อืม ครับ
อืม
ก็คือก็คือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่บอกควรเอานักการเมืองเข้ามา เกิดจากกลุ่มคนที่บอกกลุ่มคนสี่
ครับ
เห็นว่าควรปรับครม.
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แรกที่บอกว่าควรปรับครม.
ครับ
อืม
อืม
ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าคน
อืม ครับ
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศ
ครับครับ
แต่เป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นึกออกใช่ไหมครับ
อืม
อืม
อ่า
อืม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 
ฉะนั้น ฉะนั้นเป็นไปได้ว่าไอ้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แรกที่มันที่มันเอ่อที่เขาบอกว่าไม่ควรปรับเนี่ยเขาอาจจะไม่คิดว่าต้องการ
อืม
นักการเมืองก็ได้
อืม
อาจจะคิดว่าต้องการนักการเมืองก็ได้
อืม
อืม
ซึ่งเราไม่รู้กลุ่มนั้นเขาคิดไงเพราะเราไม่ถามต่อ
ไอ้กลุ่มที่กลุ่มที่เขาโอเคถ้าจะเอานักเลือกตั้งอาชีพเข้ามาร่วมครม.ประยุทธ์สองเขาอธิบายอย่างไรครับ
เขาอธิบายอย่างนี้เขาว่าเขาบอกนักการเมืองเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานนะครับ
อืม
เข้าใจปัญหาได้ดีนะครับก็สามารถช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆทำให้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม อืม
ซึ่ง
อืม
อืม
ตรงนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเขาหมายถึงใครเป็นการเฉพาะบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
ผมผมว่าตรงเนี้ยคสชทหารจะต้องหยิบไปสังเคราะห์นะ
นะครับ ครับผม
ต้องหยิบไปสังเคราะห์จริงๆนะฮะในที่สุดนะฮะกลุ่มที่บอกโอเคเลยถ้าจะเอานักเลือกตั้งอาชีพเข้ามาหนึ่งมีประสบการณ์สองเข้าใจปัญหาชาวบ้าน
ครับ ครับ
อืม
สำคัญมากนะมันเป็น keyword ที่มันบอกอะไรบางอย่างนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอเค
มันเป็น
เอาละครับอาจารย์ทำทำโพลครั้งนี้หนึ่งนาทีครับอาจารย์จะไฮไลท์หรือทิ้งท้ายหรือเปิดความในใจอะไรจากการที่ได้สัมผัสผลโพลครั้งนี้แล้วมันนอกเหนือความคาดหมายมันมันอะไรต่อมีอะไรทิ้งท้ายสักนิดอาจารย์
ครับผม จากจากผลโพลครั้งนี้นะครับก็เหมือนกับเอ่อมันก็คงไม่กล้าส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลเท่าไหร่นะเอาเป็นว่า
ค่ะ
อืมอืมอืม
ขอส่งส่งให้คุณดนัยนะครับ
ได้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 
คอมเมนต์คุยกันกันแล้วกันนะครับว่า
แล้วเดี๋ยวผมจะส่งต่ออ่ะ
ส่งผ่านไปให้
ครับผมนะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ผมมองงี้ผมการที่ชื่อแต่ละคนที่บอกเขาไม่เหมาะสมเนี่ยควรถูกปรับออกไม่ได้ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความสามารถ
ครับ
แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณไม่ put the right man นะครับ in the right job
อืม อืม
นี่คือสิ่งสำคัญ
ครับ
บางคนดูแล้วมีความสามารถแต่ไม่ควรอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับบางคน
ครับ
นะครับอาจจะอดีตเคยมีความสามารถแต่ไม่ใช่มีความสามารถณภาวะที่เป็น
ครับ ครับโอเค
ณขณะนี้
อืม
ครับ
นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลคงอาจจะต้องมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนิดนึง
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าจะทำอย่างไรให้ put the right man in the right job
ครับ
แล้วก็ทำอย่างไรที่
ครับ
อย่างที่บอกว่านะครับว่า
ครับ
อย่างที่เคยพูดไว้ประเทศชาติต้องมาก่อนเพื่อน
ครับ
ค่ะ
ผมจำคำนี้ได้ครับ
โอเค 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 เอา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 อาจารย์
<laughs> ตอกย้ำตอกย้ำ
เดี๋ยวอาจารย์กับผมจะต้องไปจิบกาแฟกันซะหน่อยละ
อืม
โอเค ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
โอเคครับผมครับ
ขอบพระคุณนะ
สวัสดี
ผมครับ
คะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะดรสุวิชาเป้าอารีนะคะผู้อำนวยการนิดาโพลค่ะ อืม
อาจารย์จะชวนผมไปจิบกาแฟที่สโมสรทบวิภาวดีอยู่เรื่อยใช่ อ้าวโอเค